สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับสตาร์อีกแล้วนะคะที่ Starbeauty Brighton นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสีผมเช่นเคยนะคะ วันนี้เอาสีต่างๆแบบนี้นะคะมาแนะนำนะคะ สีพวกนี้เรียกว่า natural tone นะคะ แล้วเราก็จะมีสีพวก cool นะคะ แล้วก็มีสีพวก warm tone ด้วยนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะหามาให้ดู โอเค อันนี้น่าจะเป็นแนว cool tone นะคะ อันนี้ถ้าหลายๆคน ดูก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้แนว cool tone นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น natural tone natural tone ก็สามารถที่จะทำได้เองที่บ้านนั่นเองนะคะ อย่างเช่นสีพวกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกสีมาให้ดู ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆอยากได้ 063 หรือว่า 70 603 กับ 703 สองสีนี้นะคะ สามารถที่จะทำได้เองโดยไม่ต้องใช้ผงฟอกนะคะ แต่ก็เราเห็นเฉดแบบนี้คือผลลัพธ์ที่เราอยากได้ใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้ เราต้องดูสีผมเรา ถ้าสีผมเราอยู่ระดับค่อนข้างที่จะดำมากเลยนะคะ เราโอเค นี่คือสีผมของคนแต่ละคนนะคะ นี่คือจากความเข้มไปหาความอ่อนนะคะ ส่วนมากสีผมคนไทยจะอยู่ที่ระดับประมาณ 2 สีนี้นะคะ ไม่รู้เห็นไหม นี่นะคะอยู่ที่ประมาณ 2 สีนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากได้สีนี้นะคะ 603 นะคะ วิธีการก็คือให้เราใช้เบอร์ 903 ไปเลยนะคะ เบอร์ 903 ลง ทั้งหัวนะคะ ทั้งศีรษะเลย แต่ว่า ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้เราเว้นโคนไว้ประมาณ 1-2 เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าโคนมันจะได้ไม่สว่างมากนั่นเองนะคะ นี่นะคะ นี่ในกรณีที่ผมไม่เคยทำสีกล่องจากซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าในกรณีที่ผม <coughs> บริสุทธิ์อยู่นะคะ ก็จะเลือกสีนี้แล้วคุณก็จะได้สี 603 นะคะ ถามว่าทำไมถึงมันได้เป็นแบบนี้ เพราะว่าพื้นสีของคุณ ถ้าพื้นสีผมดำนะคะ แล้วเราใส่สีนี้ลงไปนะคะ สีที่จะได้ ถ้าพื้นสีเบอร์ 3 ใส่เบอร์ 6 มันก็จะได้เบอร์ 3 ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าโทนอื่นๆแต่ละโทนไปนะคะ แต่ถ้ามันก็จะดูไม่ค่อยออกนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเลือกสีที่ dark จนเกินไปนะคะ เราก็ต้องเลือกสีที่มันสว่างนิดนึงนะคะ แล้วใช้ไฮโดรเจน 9 หรือว่า 12% นะคะ ใช้ไฮโดรเจนที่ 12% นะคะ ลิฟต์ได้ 4 ระดับนะคะ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเบอร์ 3 แล้วก็เรามีพื้นผมเบอร์ 3 นะคะ แล้วเราใช้เบอร์ 903 มันก็จะลิฟต์ไป แค่ 3 4 5 6 ก็อาจจะได้ 703 นะคะ อาจจะได้อยู่ระหว่าง 2 สีนี้นั่นเองนะคะสำหรับคนที่อยากได้สีโดยที่ไม่ต้องฟอกนะคะ ก็สามารถที่จะลองทำได้นะคะ อันนี้เป็นสี natural นะคะ คือเป็นสีธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นสีโทน สีประกายทองนั่นเองนะคะ เป็นบลอนด์ทองนะคะ อันนี้คือสีบลอนด์ dark blonde คือบลอนด์เข้ม อันนี้คือบลอนด์กลางนะคะ โอเค แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากได้ target แบบนี้นะคะ อยากได้ target สี 903 หรือว่าสีบลอนด์สว่างประกายทองนะคะ เราก็ต้องทำการฟอกสีหรือว่ากัดสีก่อนนั่นเองนะคะ โอเค ทำการกัดสีให้มาอยู่ที่ระดับ 6 ถึงระดับ 7 นะคะ นี่เวลาผมเราฟอกผมเราดำแบบนี้นะคะ สมมติอยู่ 2 สีนี้ เราอยากได้ 7 นะคะ เราก็ใส่ ผงฟอกแบบนี้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ยี่ห้อนี้เขาลิฟต์ได้ 9 ระดับนะคะ สมมติเดี๋ยวสตาร์ให้ดู เห็นไหมคะ up to 9 level นะคะ ยี่ห้อนี้คือดีใช้ได้ 9 ระดับ แต่มันจะมี แบบนี้ยี่ห้อเดียวกันลิฟต์ได้ 7 ระดับนะคะ จากผมดำเบอร์ 1 นะคะ ใส่ 12% ลิฟต์ได้อยู่ที่ระดับ 7 นะคะ แต่ตัวนี้ใช้กับผมดำนะคะ ลิฟต์ได้ถึงระดับ 9 เลยทีเดียวนะคะ ในกรณีที่เราอยากได้สีที่เป็นระดับ 9 นะคะ เราก็จะต้องดูผมพื้นผมก่อนนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเลย ส่วนมากผมคนเอเชียก็จะเป็น 2 โทนนี้นะคะ น้อยมากที่จะเป็นโทนแบบประมาณนี้นะคะสตาร์จะให้ดูนะคะ ส่วนน้อยคนมากที่จะเป็นนะคะ ประมาณ 10% หรือน้อยกว่านี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นผมค่อนข้างที่จะเข้มมากๆนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราลิฟต์ออกมามันจะอยู่ระดับ 9 แต่ความเป็นระดับ 9 เดี๋ยวสตาร์จะมาพูดในคลิปหน้าว่าสีระดับ 9 มีโทนไหนบ้าง แล้วก็มีประกายอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้สตาร์อยากจะมาบอกว่าการที่ไม่ต้องฟอกสีผมแล้วทำแล้วอยากได้สีแฟชั่นนะคะทำยังไง ต้องใช้วิธีไหนก็อย่างที่สตาร์พูดไปนะคะว่าถ้าเราไม่ใช้ bleach เลือกสีที่ค่อนข้างที่จะ number ที่ high นะคะเป็นเลขที่สูง โอเค แล้วเดี๋ยวมาเจอกันกับคลิปหน้าที่สตาร์จะพูดถึงเรื่อง มีสีเบอร์ 9 หรือว่าสีบลอนด์สว่างโทนไหนบ้างนะคะ อันนี้คือโทนธรรมชาตินะคะ แต่เวลาเราฟอกจริงๆ มันไม่ได้โทนธรรมชาตินะคะ เราต้องใช้สีพวก Express Tone มาโทนให้มันเป็นสีนี้นะคะ โอเคไปแล้วสำหรับคลิปนี้แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็สอบถามเรื่องการทำสีผมมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวสตาร์จะมานั่งอธิบายให้ฟังว่าโอเคสีแบบนี้พื้นสีผมแบบนี้ทำแล้วจะออกมาประมาณไหนนะคะสำหรับวันนี้สตาร์ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ